ใบชุดที่หนึ่ง แก่เต็มที่แล้ว ใบชุดที่สองจึงออก ใช่ไหม
เดี๋ยวอาจารย์มังคุดเนี่ยอาจารย์ให้ทำใบกี่ชุดอ่ะ
อันนี้มานี่พุนี้อันนี้ทุเรียน
ครับ
อันนี้ทุเรียนอันนี้วงเล็บ ชุดที่หนึ่งนี่ทุเรียน มังคุดได้ทำใบชุดเดียว
ใช่ผมผมว่ามัน
เอาไม่ต้องใส่ชุดก็ได้ ใบสร้างใบชุดที่เท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ มันก็แต่งเกี้ยวแตกใบออกมา
มังคุดมังคุดต้องเอาสูตรนี้
อันนี้มันต้องมาก่อน มันต้องผ่านตรงนี้มาก่อน ต้องแตกแตกยอดอ่อนมาก่อน ถ้าเป็นทุเรียนก็ ใบมันจะคลี่ใช่ไหม ระยะของมัน แล้วก็ปรับแต่งด้วยปุ๋ยตัวนี้ ถ้า ถ้าขาดซี ถ้าขาดซี ขาดซีเนื่องจากอะไร
ไม่มีแสงฟ้าปิดมืด มืดฝนตก
คือขาดแดดนั่นแหละ นะหรือ ฟ้าปิดหรือเร่งใบแก่ อันนี้ ให้บวก นี่พอบวกน้ำตาลทรายก็ใส่ยากันราไปด้วย บวกยากันรา จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็สร้างใบชุด ที่หนึ่ง
ราเชื่อแต่โขเหมือนเดิมนะอาจารย์
ถ้าเป็นทุเรียนก็ทำใบสามชุด มังคุดเอาใบชุดเดียว ทุเรียน ใบสามชุด ถ้าต้องการเร่งแก่หรือว่าฟ้าปิดอันนี้ใช้ตัวนี้น้ำตาลทรายเข้าช่วย แล้วก็มาถึง ข้อที่สี่ อันนี้สูตรปุ๋ยก็ให้ไปแล้ว เร่งก็คือ เร่ง ก็คือบวก ด้วยน้ำตาลทราย เร่งใบ แล้วลักษณะที่มัน ใบ สะสมจนไม่มีที่จะสะสม สะสมที่ไหนสะสมที่จะออกดอก ออกดอกตรงไหน อาหารไปที่นั่น ไม้แต่ละชนิดสะสมอาหารไม่เท่ากัน ก็ให้ดูจนไม่มีที่จะสะสมล้นและน้ำตาล อาหารล้นแล้ว ใบไม่รู้จะไปไหนแล้วก็อยู่ที่ใบ แต่ตอนแรกสร้างปุ๊บส่งสร้างปุ๊บส่งสร้างปุ๊บส่งส่งจนไม่มีที่จะส่งมันก็อยู่ที่ใบพออยู่ที่ใบล้นจนไม่ใบไม่มีที่จะเก็บ
ส่งมา
นั่นแหละใบมันจะออกอาการ ใบเขียวเข้ม สีใบทั้งต้น เหมือนกันหมด สังเกตไหมครับ สังเกตหรือเปล่า
สังเกตสังเกตอยู่ สังเกตอยู่ตลอด
ที่จะออกดอกได้ดีอ่ะ สีใบทั้งต้นเหมือนกันหมด ดูตรงไหนก็ได้จุดไหนก็ได้ เออแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ที่มีปัญหา มันจะอาหารสะสมมันจะน้อยเวลาเราฉีดน้ำตาลเข้าช่วยทิศตะวันตก แดดมันจัดพอแดดมันจัดปุ๊บมันหยุดการสังเคราะห์แสงมันก็ไม่สร้างอาหารเพราะฉะนั้นทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกมันจะออกดอกไม่เหมือนกัน
จะมากกันน้อย
เราก็ต้องแก้ เวลาฉีดปุ๋ยทำใบเพื่อจะสะสมอาหารเนี่ย ก็ดูทิศด้วย ใช่ไหม ใช่เปล่าครับ มีเหตุผลไหมล่ะ ว่าทำไมเคยสังเกตไว้ทำไม ไม้ผลที่ตะวันตกมันติดน้อยกว่าทางลูกก็เล็กกว่า เพราะเพราะแดด
แดดน้อยแดดจะน้อย
ไม่ใช่แดดน้อยแดดร้อนจัดไง
อ๋อ
แดดร้อนจัดพืชก็จะหายใจเยอะ หนึ่งสร้างอาหารได้น้อยเพราะแดดมันร้อนการสร้างอาหารการสร้างอาหารมันมันเป็น curve แบบนี้ อันนี้อันนี้คืออาหาร คือน้ำตาลและที่สร้างอันนี้คืออุณหภูมิ เนี่ย มันมีจุดพอดีของมัน ถ้ามันร้อนจัดมันก็สร้างได้น้อย สอง หายใจ หายใจยิ่ง ยิ่งร้อน ยิ่งใช้น้ำตาลเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นอากาศร้อน ก็ต้องช่วย เพิ่มอาหารให้ด้านนั้น ลองดู เดี๋ยวจะไปเดินดูก็ได้ สีใบ ไม่เท่ากัน แต่ว่าสะสมอาหารได้ ไม่เท่ากัน เพราะไอ้ข้างร้อนอากาศร้อนสร้างอาหารสร้างน้ำตาลได้น้อยหายใจใช้น้ำตาลเยอะก็จะเหลืออาหาร น้อยลง เนาะ อันนี้เข้าใจนะครับ
แล้วแล้ว
แล้วก็เปิดตาดอก
ค่ะ
บางคน บางคนสะสมอาหารไปไม่ทันเท่าไหร่เลยดอกมา
ใบก็ไหลด้วย
ใบก็ไหลด้วย ดอกมาเพราะอะไร
ดอกมาเพราะอะไร
ใบไหลเพราะอะไร
ใบไหลฝนตก
เวลามีดอก แล้วฝนตกทำไง
เออทำไงคะ
อันนี้สะสมอาหารใบแก่จัด เสมอ ใบ แก่ จัด เสมอ เหมือน กันทั้งต้น พอมาถึงขั้นนี้ปุ๊บ ก็เปิดตาดอก เปิดตาดอกก็จะใช้ ปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรต น้ำสองร้อยลิตร บวกปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ทุเรียนมังคุดน่าจะใช้อัตราเดียวใกล้เคียงกัน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หรือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสองกิโล ใช่ไหม หนึ่งถึงสองกิโล บวกถ้าใช้หนึ่งกิโลก็จุดห้า ถ้าใช้สองกิโลก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบวกฮอร์โมนไข่ ซูเปอร์ เราจะกระทุ้งให้ออกดอกใช่ไหมใส่เต็มที่เลย สี่ร้อย ซีซี แล้วช่วงนี้จะใส่อะไรจะใส่ยาเชื้อบีวลีเมทาเลเซียมก็สุดแท้แต่อ้าวบวกน้ำตาลไปด้วยกันเหนียว
นี่เดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟมาทายหน่อย
อาจจะห้าร้อย ห้าร้อยกรัมน้ำสองร้อยลิตร เปิดตาดอก แต่ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ตอนนี้
อาจารย์เขียนไว้ด้วยห้าร้อย
อะไรครับ
เขียนห้าร้อยด้วยห้าร้อย
คือที่ทำเครื่องหมายเนี่ยคือว่าให้ดูเอาว่าฟ้ามันปิดไหม
อ๋อ
คือไม่จำเป็นไม่ต้องใช้อย่าใช้พร่ำเพรื่อมันไม่มีอะไรดีหมด